สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันจันทร์เรามาเจอกันด้วย เราทำกิจกรรมเคลื่อนไหวไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตามคำบรรยายค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลย
เด็กๆ เตรียมทำท่าอบอุ่นร่างกายท่าที่หนึ่ง มือจับที่ไหล่แล้วหมุนไปข้างหน้าห้าครั้ง หนึ่ง
สอง สาม สี่
สี่
ห้า
ท่าที่สองเอามือจับเอว ยักซ้ายขวาห้าครั้ง หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
ท่าที่สามวิ่งอยู่กับที่ค่ะ นับหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ลูกจ๋าลูกจ๋า
ลูกจ๋า
มาช่วยแม่ตากผ้าหน่อยจ้า
ช่วยแม่ตากผ้า
ลูกจ๋าลูกจ๋ามาช่วยแม่ตากผ้าหน่อยจ้า เด็กน้อยก็รีบวิ่งไปหาคุณแม่อย่างเร็ว แล้วก็ถึงที่ตากผ้า เด็กน้อยก็หยิบเสื้อขึ้นมาตัวที่หนึ่งสะบัดไปทางซ้ายอึ๊บสะบัดไปทางขวาอึ๊บแล้วก็สะบัดไปข้างหน้าอย่างเร็วๆแล้วก็ตากไว้บนราว เด็กน้อยก็หยิบกางเกงที่อยู่ในตะกร้าขึ้นมาสะบัดไปข้างล่างห้าครั้ง
หนึ่งสอง
สอง
สาม
สาม
สี่
ห้าสะบัดขึ้นข้างบนห้าครั้ง
หนึ่ง
สองสามสี่ห้า
ห้า
แล้วก็ตากไว้บนราว เสร็จแล้วจ้ะแม่
เสร็จแล้วค่ะแม่
เสร็จแล้วจ้า
ตากผ้าเสร็จแล้วค่ะ
ก็เดินไปที่สวนหลังบ้านของตัวเอง ไปเจอเจ้ากระต่ายตัวน้อย กระโดดอยู่ในสวนอย่างมีความสุข กระโดด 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 แล้วก็ไปเจอบ่อปลาที่อันกว้างใหญ่ เห็นปลาว่ายน้ำอยู่ในอ่างกันเต็มไปหมดเลยว่ายไปว่ายไปว่ายไปอย่างมีความสุข แล้วบังเอิญมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เห็นนกกำลังบินอยู่บนท้องฟ้า บินขึ้น บินลง บินขึ้น บินลง แล้วก็บินเป็นวงกลม บิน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 
บินบินบินแล้วก็หาย
หายไปทีละตัวตัวที่หนึ่งตัวที่สองเคลื่อนไหว
ตัว เป็นไงบ้างคะเด็กๆเคลื่อนไหวตามคำบรรยายสนุกไหมคะ เดี๋ยวเด็กอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ บ๊ายบาย